ครับผมให้ดูการบรรเลงอีกครั้งหนึ่งนะฮะดูการบรรเลงของชาวไทลื้อเมืองยองแบบต้นฉบับจริงๆนะครับผม เดี๋ยวจะมีการฟ้อนรำด้วยนะ ครับผมเป็นการบรรเลงดนตรีกันสดๆนะครับผม เรียกว่าเป็นการฟ้อนรำพื้นบ้านของชาวไทลื้อเมืองยองนะครับผม ครับผมเป็นการฟ้อนรำพื้นบ้านของชาวไทลื้อเมืองยองต้นฉบับจริงๆนะครับผมตอนนี้เรียกว่าวัดกอไก่นะเขาจะมารำฟ้อนเรียกว่าสักการะบูชาในการเรียกว่า งานศพนะครับผม เรียกว่างาน ส่งสักการะสรีระของหลวงพ่อนะซึ่งจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะ เพลงตัวนี้จะเป็นเรียกว่าเพลงฟ้อนพวงมาลัยนะครับผม ต้นฉบับของชาวไทลื้อเมืองยองนะ หาดูได้ยากนะครับผม ครับผมตอนนี้เรียกว่าวัดกอไข่เมืองยองนะฮะ ครับตรงนั้นก็เป็นการบรรเลงดนตรีสดๆนะครับผม ดูเขาบรรเลงดนตรีสดๆนะ ครับผมจบไปเรียบร้อยนะฮะจบไปเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวต่อนะครับผม จบเรียบร้อยหนึ่งชุดนะครับผมเดี๋ยวต่อนะฮะ ครับผมก็จะเป็นหนึ่งชุดหาการระบมพื้นบ้านของชาวไทยเวียงเมืองยองนะครับผมหาชมได้ยากนะฮะดูการบรรเลงดนตรีของเขาแล้วก็เครื่องดนตรีพื้นบ้านของชาวไทยเวียงเมืองยองนะครับผม ขอบคุณครับผม